ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะพิเศษมากๆ หวานได้เลือก topic ที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วหวานก็เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยก็อยากรู้เหตุผลเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ นั่นก็คือเหตุผลการโดนปฏิเสธวีซ่านั่นเองค่ะ จะบอกก่อนนะคะว่าการโดนปฏิเสธวีซ่ากับโดน cancel วีซ่าเนี่ยไม่เหมือนกัน การโดนปฏิเสธวีซ่านะคะก็คือเรา apply application เข้าไปและเขาดีดกลับมานะคะ คือการปฏิเสธ ในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถทำการ recase ได้นะคะ เพื่อแก้ไขสิ่งที่เขาสงสัยและเรามีสิทธิ์ที่จะได้วีซ่านะคะ แต่ในตัวของการ cancel วีซ่าเนี่ยก็คือเราได้รับวีซ่ามาแล้ว แต่เราไม่สามารถทำตามข้อตกลงที่เขาเขียนไว้ในนั้น หรือที่เขาเรียกว่า condition นะคะ การที่โดน cancel วีซ่าระหว่างที่วีซ่ายังไม่หมดอายุเนี่ยส่งผลมากๆนะคะ ต่ออนาคตในการขอวีซ่าที่จะกลับมาออสเตรเลียอีกครั้งนะคะ เพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะโดนแบน 3 ปี รวมไปถึงมีสิทธิ์ในเรื่องของการขอวีซ่าไปประเทศอื่นๆด้วยอีกนะคะ หวานขอบอกกันเลยว่าตอนนี้พายุเข้าประเทศออสเตรเลียนะคะ หลายๆคนคงจะเห็นข่าวน้ำท่วม เห็นข่าวพายุเข้านะคะ ตอนนี้ก็คือ ฝนตกหนักมา 1 อาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่หยุดนะคะ คาดว่าอาทิตย์หน้าก็จะตกอีกทั้งอาทิตย์นะคะ ตอนนี้น้ำท่วมไปหลายจุดแล้ว แต่หวานเนี่ยอยากจะรีบทำคอนเทนต์นี้นะคะ เพื่อที่จะรีบแชร์ให้ทุกคนได้รู้ว่าเหตุผลในการที่โดนปฏิเสธวีซ่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครที่กำลังเตรียมเอกสาร หรือว่ากำลังจะดูการเขียน GTE ต่างๆนะคะ อย่าลืมดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้กับเคสของตัวเองนะคะวันนี้นะคะหวานรวบรวมมาทั้งหมด 7 เหตุผลด้วยกันนะคะ โดยเหตุผลที่ได้เนี่ยเป็นเหตุผลมาจาก Case Study โพสต์จาก Facebook ต่างๆนะคะ รวมไปถึงเพื่อนแล้วก็คนใกล้ชิดหวานนะคะ ที่เข้ามาสอบถามเยอะแยะมากมายเลยเนาะ แล้วหวานเนี่ยก็ได้ทำการรวบรวมและจัดเป็นหมวดหมู่ให้ชัดเจนนะคะ เพื่อจะมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า 7 เหตุผลเนี่ยมีอะไรบ้าง เหตุผลแรกนะคะก็คือเหตุผลที่เราไม่สามารถอธิบายเจตจำนงที่แท้จริงของการขอวีซ่าได้ชัดเจนให้เขาได้เข้าใจนะคะ ซึ่งการอธิบายเจตจำนงหรือว่าเหตุผลที่เราอยากจะมาเรียนหรือว่ามาทำวีซ่าที่ออสเตรเลียเนี่ยจะต้องระบุอย่างชัดเจนนะคะใน GTE หรือ Genuine Temporary Entrant GTE มีส่วนสำคัญมากๆในปัจจุบันนะคะในการพิจารณาวีซ่า GTE เนี่ยจะเปรียบเหมือนรีซูเม่ในการใช้สมัครงานนะคะ ซึ่งจะระบุว่าเราเป็นใครมาจากไหนทำอะไร ปัจจุบันเนี่ยทำงานอะไรมานะคะ เรียนจบอะไรมาทำไมถึงอยากมาเรียนคอร์สนี้ที่ออสเตรเลีย และอยากจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะคะ ซึ่งหลายๆเหตุผลค่ะที่ใครๆก็อาจจะไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจนใน GTE นะคะ ก็สามารถโดนมาเป็นเหตุผลในการที่เขาจะปฏิเสธวีซ่าได้นะคะ ซึ่งตอนนี้หวานจะยกเหตุผลที่เกิดจากการที่เราเขียน GTE ไม่ชัดเจนนะคะ ดังต่อไปนี้ 1. ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมถึงอยากมาเรียนที่ออสเตรเลีย หรือไม่สามารถอธิบายได้ว่าข้อแตกต่างของการเรียนคอร์สนี้ที่ประเทศบ้านเกิดกับที่ประเทศออสเตรเลียแตกต่างกันอย่างไร เห็นได้ชัดมากนะคะจากคอร์สเรียนทั่วไป เช่นคอร์สเรียนภาษา คอร์สเรียน business คอร์สเรียน marketing คอร์สเรียนเหล่านี้นะคะเป็นคอร์สเรียนที่ค่อนข้างที่จะ general ซึ่งสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ ฉะนั้นเราจะต้องเขียนให้ครอบคลุมว่าทำไมเราต้องมาเรียนคอร์สนี้ที่ออสเตรเลียเท่านั้นนะคะ 2. เหตุการณ์จากประเทศบ้านเกิด อันนี้หลายๆคนเนี่ยก็จะเกิดความสงสัยว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอเหตุผลที่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะเลยไม่ให้มาเรียน อันนี้เป็นเหตุผลที่มีมานานแล้วนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นกับหลาย ๆ ประเทศไม่ใช่แค่กับประเทศของเราเองนะคะ ก็คือเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองหรือว่าทางเศรษฐกิจนะคะ คือเขาไม่เชื่อว่าหลังจากที่เรามาถึงแล้วเนี่ยเราจะสามารถกลับไปที่ประเทศบ้านเกิดได้นะคะ เนื่องจากเหตุผลทางการเมืองเศรษฐกิจบ้านเมืองอาจจะไม่ดีพออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในประเทศที่มีการสงครามหนักๆนะคะ เขาก็จะมีวีซ่าตัวอื่น แต่ว่าตัวนี้หวานไม่ได้ศึกษาดีพอหวานเลยแบบไม่อยากจะ mention ยาวมากนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ refugee program นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นด้านเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน หรือว่าสงครามทางการเมืองหนักมาก จนเขาไม่สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตได้อีกนะคะ อันที่ 3 นะคะ คุณสมบัติก่อนหน้านี้ของผู้สมัครนะคะ เช่น คุณสมบัติทางการศึกษาในอดีตนะคะ คือไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงต้องลดระดับการศึกษา หลาย ๆ ผู้ applicant เนี่ยอาจจะจบการศึกษาในระดับปริญญาตรี แต่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมถึงต้องลดระดับตัวเองเนี่ยมาลงเรียนภาษา ลงเรียน Certificate หรือ Diploma ที่ออสเตรเลียนะคะ 2 นะคะ การไม่สำเร็จการศึกษาจากประเทศเดิมของตัวเองนะคะ หรือว่าไม่มีคุณสมบัติทางภาษาอังกฤษที่คอร์สเรียนได้กำหนดไว้นะคะ ในส่วนของการไม่สำเร็จการศึกษาเนี่ย จริง ๆ ตัวนี้สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะว่าหลังจากที่เราไม่จบการศึกษาเรามีเหตุผลอะไรนะคะ เราอาจจะไปศึกษาในเรื่องของตัวอื่นมาอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อปิด gap ตัวนี้ ความสนใจในการศึกษานะคะ ก็คือไม่สามารถอธิบายถึงความสนใจที่อยากจะมาเรียนคอร์สนี้ได้ชัดเจนมากพอนะคะทำให้เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงอยากจะมาเรียนที่นี่นะคะ หรือว่า ในช่วงระหว่างการศึกษาที่จบกับช่วงที่อยากจะมาเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ยมี gap ว่างเกินไปนะคะ แล้วก็ในระหว่าง gap เนี่ยไม่ได้แสดงถึงความสนใจในการอยากจะมาศึกษาเล่าเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถปฏิเสธวีซ่าเราได้เหมือนกัน และความสามารถทางการเงินค่ะ ก็คือในเรื่องของเราไม่มีเงินที่จะสามารถ cover ในส่วนของค่าครองชีพ และในส่วนของ education fee ได้นะคะ 4 ค่ะ ประโยชน์ในอนาคตของคอร์สนี้นะคะ ก็คือเป็นประโยชน์ที่เราไม่สามารถหาได้เลยอะถ้าเกิดเราเรียนอันนี้ที่ประเทศบ้านเกิดนะคะ ก็คือเราต้องอธิบายในตัวนี้ชัดเจนมากว่าทำไมเราถึงมาเรียนคอร์สนี้ และคอร์สนี้จะก่อประโยชน์อะไรในตัวเราที่เราไม่สามารถหาได้อีกเลยอะไรเงี้ยในบ้านเกิดนะคะ หลายๆคนเนี่ยมาเรียนคอร์สสมมุติว่ามาเรียนภาษาที่นี่ ก็อาจจะให้เหตุผลด้วยความที่ว่าการเรียนภาษาที่ออสเตรเลียเนี่ยเราได้เรียนจาก native speaker ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจในภาษาอังกฤษแบบ native เขาพูดกันได้อะไรประมาณนี้แต่เหตุผลตัวนี้อาจจะไม่ดีพอนะคะ เราอาจจะต้องอธิบายให้มันมากขึ้น กว่าเดิมเนาะ 5. ประวัติทาง immigration ที่ผ่านมานะคะ หลายๆ คนค่ะก็คือจะมีประวัติการย้ายถิ่นฐานนะคะ รวมไปถึงประวัติการถูกปฏิเสธวีซ่าจากที่อื่น หรือว่าการถูกยกเลิกวีซ่าจากที่อื่น อันนี้ก็อาจจะมีผลในการพิจารณาวีซ่าเหมือนกันนะคะ 6 ค่ะ เอกสารทางการเงิน ออสเตรเลียเนี่ยจะตีค่าครองชีพ 1 ปีเท่ากับประมาณ 21,000 ดอลลาร์นะคะ โดยผู้สปอนเซอร์เนี่ยจะต้องสามารถ cover ในส่วนของค่าเรียนแล้วก็ค่าครองชีพเหล่านี้ได้นะคะ หากผู้สปอนเซอร์ไม่สามารถ cover ได้ อันนี้ก็อาจเป็นผลต่อพิจารณาวีซ่าเหมือนกัน รวมไปถึงผู้สปอนเซอร์เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ห่างไกล เวลาเขาทำตัวผู้สปอนเซอร์เขาจะทำเหมือนแบบเป็น family tree ก็คือจะลากลงมาว่านักเรียนเป็นใคร คนนี้พ่อแม่ผู้สปอนเซอร์เกี่ยวข้องอะไรกับเรานะคะ ยิ่งห่างมากเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งอธิบายมากขึ้น เอกสารต้องยิ่งมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจทำให้เขาแบบพิจารณายากขึ้นไปอีกเนาะ ฉะนั้นเนี่ยคนถึงแนะนำให้ใช้พ่อแม่หรือว่าญาติสนิทจริงๆ เช่นแบบพี่ป้าน้าอาอะไรประมาณนี้นะคะ 7 ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ร้ายแรงมากๆนะคะ แล้วหวานก็เคยเจออยู่ระยะหนึ่งนะคะ ก็คือการปลอมแปลงเอกสาร การปลอมแปลงเอกสารหมายถึงการปลอมแปลงเอกสารเลยนะคะ ก็คืออย่างเช่น การทำผล IELTS ปลอมขึ้นมา หรือว่าการทำ Bank statement ปลอมขึ้นมาอะไรประมาณนี้ โดยใช้แบบ Photoshop หรือว่าโปรแกรมอะไรประมาณนี้เนี่ยคือการปลอมแปลงเอกสารนะคะ ซึ่งการปลอมแปลงเอกสารเนี่ยจะผิดคดีอาญาเลยนะแก ก็คือสามารถทำให้เขาพิจารณาว่าเราไม่ควรจะกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไม่ควรจะทำอย่างมากเลยเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ พายุเข้าหนักมาก แล้วหวานก็คิดว่าหวานคงไม่สามารถจะสู้เสียงพายุได้อีกแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปเลยละกันนะคะ หวานหวังว่า 7 เหตุผลที่หวานยกมาเนี่ยจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังคิดอยู่ว่าของเราเนี่ยมันจะเข้าข่ายหรือเปล่านะคะ ไปลองเช็คประวัติตัวเองดู เช็ค GTE ตัวเองดูว่ามันเข้าข่ายหรือเปล่า จากนั้นเนี่ยก็อาจจะลองไปแก้ดูนะคะว่าทำยังไงก็ได้ให้มันปิดช่องโหว่ ไม่อยากให้ใครรีบร้อนเลย คือหลายคนนะเห็นว่าประเทศออสเตรเลียมันเปิด แล้วก็แบบอยากรีบทำเอกสาร แล้วก็อยากมาให้เร็วที่สุด ไอ้ตัวนี้แหละค่ะจะเป็นจุดบอดที่ทำให้เราเนี่ยเตรียมเอกสารไม่ดีนะคะ หวานว่าปัจจุบันการทำวีซ่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องร่วมมือระหว่างเด็กนักเรียนกับเอเจนต์เป็นอย่างมากนะคะ เอเจนต์เองเนี่ยเวลาเขาขอเอกสารเนี่ยเขาขอเอกสารตามที่สิ่งที่ immigration เขา require มานะคะ อยากจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเข้าใจนะคะ ในเรื่องของ Bank statement หลายๆท่านเนี่ยก็มีการโฆษณาเกิดขึ้นว่าไม่ต้องยื่นไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ย หวานอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเรามีเอกสารแน่น ถ้าเรามีเอกสารพร้อมมากที่สุดเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับตัวเรามากๆนะคะ คนที่เขาไม่ยื่นเอกสารบางอย่างและเคสเขาผ่านนะเราจะต้องดูว่ามันมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเคสแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่โดนปฏิเสธเพราะเอกสารไม่ครบนะคะ ฉะนั้นเราอย่าไปเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยเลยดีกว่า เราเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เอกสารให้พร้อมทำทุกอย่างให้ดี เพราะประวัติทางวีซ่าของเราเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ หลายๆท่านเนี่ยไม่ได้รักษาประวัติทางวีซ่าของตัวเองไว้นะคะทำให้ปัจจุบันเนี่ยก็มี ผลต่อการพิจารณาหลาย ๆ อย่างในเรื่องของการเป็นพลเมืองออสเตรเลียด้วยนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน ฉะนั้นเราควรจะทำทุกอย่างตามข้อกำหนดตามกฎของเขาเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาจนจบนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ